สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ช่วงนี้หลายท่านมีการสอบถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ feedback พนักงาน การพูดคุยผลงานของพนักงาน จะทำยังไงดี อาจจะเป็นเพราะบางองค์กรในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำ performance review ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีเรื่องพวกนี้ผมว่าเราไม่ควรจะคุยกันปีละครั้งนะฮะ เรื่องของเกี่ยวกับผลงานพนักงาน ถ้าท่านผู้ฟังน่าจะติดตามเรื่องของ การบริหารผลงาน performance management เนี่ยนะครับ เราจะได้รับทราบแนวคิดที่ว่าผลงานพนักงาน เราในฐานะผู้จัดการจะต้องพยายามปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้พนักงานทำงานให้ได้เป้าหมายในปีนั้นๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อถ้าพนักงานทำงานได้เป้า ตัวผู้จัดการเองก็ไม่ต้องเหนื่อย ก็สามารถที่จะทำงานได้เป้าเช่นกัน เพราะว่าส่วนหนึ่ง เค พี ไอ ของหัวหน้ากับลูกน้องมันก็ต้องเชื่อมโยงกันนะครับ มันเลยทำให้ตัวหัวหน้าหรือผู้จัดการเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ทักษะในการที่จะบริหารจัดการให้พนักงานหรือลูกน้องตัวเองเนี่ยได้ผลลัพธ์หรือผลงานตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ ดังนั้นเรื่องของการ feedback coaching การ dialogue การพูดคุยกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเรื่องผลงาน มันเลยเป็นสิ่งที่จะต้องทำกันอยู่ตลอดทั้งปี ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า ongoing นะฮะ ก็คือเราต้องมีการ ongoing communication การพูดคุยกันเรื่องของผลลัพธ์ที่ผ่านมาในแต่ละช่วงเวลา มีการ feedback สิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่ทีเดียวปลายปีคุยครั้งเดียวพอ เคสนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะทำให้ผลงานแทนที่จะสำเร็จปีนี้ต้องรอไปบอกปลายปี แล้วก็บอกว่าปีหน้าค่อยพัฒนา แบบนี้มันตามโลกไม่ทันละ อย่างไรก็ดีเวลาที่เราคุยกันถึงเรื่อง feedback dialogue performance review ที่จะต้องมีการสื่อสารพูดคุยผลงานระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ย เท่าที่สัมผัสมาผมเชื่อว่า manager ทุกคนน่าจะเครียดเหมือนกัน ส่วนหนึ่งนะครับ พนักงานเองก็เครียดไม่แพ้กัน ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องมีการมานั่งคุยกันในสิ่งที่แบบเราก็ไม่ค่อยอยากจะคุย พอเราแตะเรื่องคำว่าผลงานพนักงานเนี่ย พนักงานจะเริ่มเกรงละ เริ่มเครียดละ ไม่รู้ว่านายจะด่าอะไรหรือนายจะตำหนิอะไรหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะมองกันเป็นในในภาพนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วในการหารือหรือพูดคุยผลงานเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดขนาดนั้น ถ้าเรามีการฝึกฝน รู้เทคนิควิธี หรือไม่ก็สร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยนะครับ เราลองมาดูวิธีกันง่ายๆนะครับ เผื่อท่านผู้ฟังจะหยิบเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เริ่มต้นการพูดคุยเนี่ย ผมว่าเราคงต้องเริ่มสร้างบรรยากาศที่ดีกันก่อน ดังนั้นเวลาเข้ามาคุยกันตัวต่อตัวเรื่องผลงาน ไม่จำเป็นต้องตรงตรงดิ่งไปที่เรื่องของผลงานทันทีนะครับ เราอาจจะเริ่ม small talk กันก่อน เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ สบายดีอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าเรื่อง เวลาเราเข้าเรื่อง performance เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เป็นหลักจิตวิทยานะครับ เขามักจะเริ่มต้นด้วยการชื่นชมในสิ่งที่พนักงานทำได้ดีก่อน ว่าเนี่ยในเดือนที่ผ่านมานะ หรือใน ไตรมาสหรือในปีที่ผ่านมาผม happy กับคุณในเรื่องนี้มากเลยนะ เราก็ยก evidence ยกหลักฐานจริงๆนะครับ ที่เอาที่พนักงานทำได้ดีเนี่ยเอาเข้ามาแสดงให้ชัดเจน เช่น ผมชอบมากเลยนะ ที่คุณจัดการกับโปรเจกต์เนี้ยได้เสร็จก่อนกำหนด แถมยังดูแลเรื่องของงบประมาณต้นทุนไม่ให้เกิน แล้วก็พอจะมีเงินประหยัดได้ด้วยเนี่ย happy กับเรื่องนี้จริงๆ คุณคุณวางแผนแล้วก็บริหารจัดการได้ดีมาก เราเริ่มต้นในสิ่งที่ดีก่อนก็ได้ นะครับ หรือถ้าเขาทำเรื่อง customer เราอาจจะบอกได้เลยว่าสังเกตว่าช่วงนี้ผมเห็นลูกค้าชมคุณเยอะมากนะ feedback ที่ได้มาจากข้อมูลการทำ survey เนี่ยแสดงว่าคุณใส่ใจรายละเอียดของความต้องการของลูกค้าดีมาก เคสเนี้ยผม happy มากจริงๆ เป็นต้น เราสามารถเริ่มได้นะครับจากสิ่งที่เขาทำได้ดี หลังจากนั้นเราค่อยเข้าเรื่องในเรื่องของการพัฒนาก็ได้นะครับ ซึ่งในการพัฒนาหรืออยากจะปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ต้องมีการกำหนดเป้าหมายในช่วงถัดไป ดังนั้นเวลาเราคุยกันเรื่องผลงานเราคงต้องแตะเรื่องความคาดหวังเหมือนกันนะครับว่าในเดือนถัดไปอยากจะให้เพิ่มตรงไหนนะครับอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยเดือนถัดไปต้องเพิ่มยอดให้ได้เท่านี้ล้านนะลองปรับเป็นว่าเรามาลองดูดูกันไหมว่าเราจะเพิ่มยอดขายอีกสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหน้าได้ไหม แล้วเราก็มาหาวิธีกันในการที่จะทำให้ได้เป้านะ สิ่งเหล่านี้เราสามารถคุยได้แบบนี้ คือไม่จำเป็นต้อง force หรือพูดในเชิงแกมบังคับนะครับ เป็นลักษณะของการร่วมมือกันช่วยกันทำเพื่อให้บรรลุเป้าน่าจะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีมากขึ้นนะครับ กรณีที่พนักงานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการพัฒนา เราอาจจะวางแผนการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอน การทำ performance review ไม่ใช่แค่การบอกว่าอดีตที่ผ่านมาคุณทำอะไรดีไม่ดีแค่นั้น แต่เป็นการที่จะวางแผนกับพนักงานไปด้วย ว่าในปีหน้าเดือนหน้านะครับ ที่เราหลังจากเราคุยกันวันนี้ไปแล้วเนี่ย เราน่าจะต้องได้รับการพัฒนาอะไรบ้าง นะแล้วก็พูดคุยด้วยความจริงใจนะครับ เช่นเดี๋ยวเดือนหน้านะผมจะให้คุณมาลองระบบใหม่ที่กำลังทำกันอยู่เรื่องของ customer service แล้วก็อยากให้คุณลองเอาไปใช้กับลูกค้าสัก สองสาม รายดูนะ ว่ามันเป็นระบบดีไม่ดีแล้วเรามาคุยกันในเดือนถัดไปดีไหม อันนี้ก็เป็นการบอกเขาไกลๆว่าคุณจะต้องไปเรียนรู้ระบบนี้เพิ่มเติม เวลาคุยกันทั้งหมดนะครับ อยากแนะนำว่าเราสามารถคุยกันเป็นแบบเป็นเป็นกันเองก็ได้ นึกภาพเพื่อนคุยกันนะฮะ คงไม่จำเป็นที่จะต้องอื้อหือหัวหน้าต้องวางตัวเป็นแบบบอสที่ต้องชี้ต้องสั่งการต้องเอ่อบังคับอย่างนี้คงไม่ใช่ เราไม่จำเป็นต้องสร้างบรรยากาศให้มันเครียด แต่ก็ไม่ควรจะต้องเล่นจนกระทั่งแบบไม่มีสาระเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องของการ เทคนิคการ feedback ต่างๆเหล่านี้ครับ ตัวผู้จัดการเองสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาเป้าหมายจริงๆ คือเราต้องทำให้เขาดีขึ้น กรณีที่ท่านพูดไปแล้ว แล้วเราใช้คำที่รุนแรงขึ้นเสียง หรือควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ท่านลองนึกดูสิฮะ การพูดแบบเนี้ยมันทำให้พนักงานรู้สึกดีขึ้นไหม ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย แต่เราสะใจแต่พนักงานรู้สึกเศร้าเนี่ยคำถามที่ตามมาคือแล้วเขาจะพัฒนาผลงานตัวเองได้จริงไหม เขาจะมีแรงจูงใจที่จะทำงานที่เขารับมอบหมายมาเนี่ยให้ดีขึ้นตามที่เราต้องการจริงไหม ผมว่าแรงจูงใจสำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่แรงจูงใจมันไม่ใช่แค่มาจากเงินอย่างเดียว มันยังมาจากการสร้างบรรยากาศการพูดคุยกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องด้วย การที่เราสั่งการบังคับบังคับบังคับแบบเนี้ย แบบมันไม่มีประโยชน์ การทำ performance review มันคือการทำให้เราในฐานะทีมงานสามารถจะทำงานร่วมกันได้ดี หัวหน้าก็ต้องมีโอกาสในการเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาทำให้ลูกน้องมีผลงานที่ดีขึ้น รวมทั้งเป็นกระจกส่องให้เขาเห็นภาพว่าช่วงที่ผ่านมามีจุดไหนดี จุดไหนที่ต้องพัฒนา ตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นการทำบรรยากาศของการทำ performance review เพื่อแบบให้มันเกิดผลลัพธ์อย่างสร้างสรรค์นะครับ ลองเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ดูผมว่ามันไม่ใช่เทคนิคอะไรที่มันยากนะฮะ ขอเพียงแค่ท่าน mindfulness คือมีสติในการที่จะคุยกับลูกน้องตั้งเป้าไว้เลยว่าจะทำไงก็ได้ให้ลูกน้องดีขึ้น ถ้าเรามีความคิดหรือ perception แบบนี้อยู่แล้วเนี่ย การพูดคุยมันออกมาดีอยู่แล้วฮะ ท่านไม่จำเป็นต้อง fake เลย แต่ถ้าเราไม่มีตรงนั้นเนี่ยผมว่าท่านจะเหนื่อยหน่อย ดังนั้นเป้าหมายคือทำให้ลูกน้องดีขึ้น โดยการสร้างบรรยากาศในเชิงบวก ให้เขารู้สึกว่าเขาพัฒนาต่อยอดทำให้ผลงานของเขาดีขึ้นได้ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ